วิธีทำให้ผู้ชายชอบคุณจริงจัง ข้อ 1 ใช้เงินเป็น ผู้หญิงที่ใช้เงินเป็นนะคะ แต่ไม่ได้ถึงขนาดเป็นผู้หญิงที่ขี้งกนะคะ แต่เป็นผู้หญิงที่สามารถบริหารจัดสรรเรื่องการเงินได้เป็นอย่างดี รู้ว่าจะใช้เงินกับเรื่องใดสิ่งไหนนะคะ แล้วก็มีการวางแผนเรื่องการเงินเป็นอย่างดี เพราะผู้ชายนะคะ คงไม่ชอบแน่นอน ให้แฟนตัวเองเนี่ยใช้เงินเป็นเบี้ยแตก ใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายซื้อหมดทุกอย่าง ของมันต้องมีฉันต้องซื้อหมดทุกอย่าง เพราะเขาจะมองว่าถ้าเขาเลือกคุณเป็นภรรยาในอนาคตแล้วเนี่ยรับรองเขาต้องล้มละลายอย่างแน่นอนจ้ะข้อ 2 ไม่อ่อยไปทั่ว ไม่มีผู้ชายคนไหนนะคะ จะชอบให้ผู้หญิงเนี่ยแฟนของตัวเองเนี่ยอ่อยไปทั่วมั่วไปหมดนะคะ คุณก็อาจจะคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่สวยแหละ คุณหลงตัวเอง และคุณต้องการจะเช็คเรตติ้งของตัวเองว่าแบบว่าคุณสวยแล้วคุณก็โปรยเสน่ห์กับผู้ชายไปทั่วหว่านเสน่ห์ไปทั่ว เห็นผู้ชายคนไหนเนี่ยก็อ่อยไปทั่วมั่วไปหมดนะคะ เขาก็อาจจะจีบคุณนะคะแรกๆ แต่เป็นการจีบแบบว่าต้องการความท้าทาย ว่าฉันจะจีบผู้หญิงคนนี้ติดไหมพอเขาจีบคุณติดนะคะ เขาไม่คบคุณจริงจังอย่างแน่นอน เพราะไม่ว่าจะผู้ชายคนไหนนะคะ เขาก็ไม่เลือกผู้หญิงที่ชอบขี้อ่อยใช่ไหมคะ มาเป็นคู่ชีวิตมาเป็นภรรยานะคะ ดังนั้นนะจ๊ะสาวคุณต้องวางตัวให้ดี วางตัวให้สง่า วางตัวให้ดูแพง ให้ผู้ชายเนี่ยเป็นฝ่ายเนี่ยเข้ามารุมจีบคุณเข้ามาไล่ล่าหาคุณจะดีกว่านะจ๊ะ ข้อ 3 มองโลกในแง่บวก ไม่มีผู้ชายคนไหนนะคะ จะชอบผู้หญิงที่เปล่งแสงเป็นนางมารร้าย มาแต่ไกลนะคะ ชอบคิดลบ ชอบมองโลกในแง่ร้ายขี้อิจฉาริษยา เพราะผู้ชายอยู่ด้วยแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเพลียจิตมากๆ เขาอยู่ด้วยแล้วเนี่ยเขาไม่มีความสุข เขาอยู่ด้วยแล้วพลังงานเขาตกนะคะ ดังนั้นการที่คุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มองโลกในแง่บวกนะคะ แล้วก็คิดแต่สิ่งที่ดี เห็นอะไรก็เป็นสิ่งที่ดีไปหมด ยิ้มแย้มแจ่มใส ร่าเริงแจ่มใสเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงที่ดูน่ารัก ผู้ชายอยู่ด้วยแล้วเนี่ยมีความสุข แล้วเขาจะเริ่มมองแล้วว่าเอ้ยผู้หญิงแบบนี้เป็นผู้หญิงที่ดีนะ เขาจะเริ่มอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นกับคุณนะคะ ข้อ 4 มั่นใจในตัวเอง ปราดเปรียวฉลาด ผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่ได้หมายความว่าให้คุณเป็นผู้หญิงที่หยิ่งจองหองนะคะ แต่มั่นใจว่าคุณมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้คุณก็มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในการเดิน มั่นใจในสิ่งที่คุณทำมั่นใจในสิ่งที่คุณพูดนะคะ แล้วก็ปราดเปรียวคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ฉลาดนะคะ คิดเป็นนะคะ คิดแต่สิ่งที่แบบว่ามีไอเดียดีๆ แล้วผู้ชายเขาจะมองว่าอุ๊ยถ้าเขาเลือกผู้หญิงเป็นคนนี้เป็นแฟนเนี่ยต้องสามารถที่จะดูแลลูกของคุณกับเขาเนี่ยได้ในอนาคตอย่างแน่นอน และนี่ก็คือวิธีการนะคะที่จะทำให้ผู้ชายที่ คุณคบอยู่เนี่ยคบคุณจริงจัง เลือกคุณมาเป็นแฟนจริงจัง และก็เลือกคุณมาเป็นภรรยาในอนาคตนะคะ เราเอาวิธีการนี้ไปใช้ดูนะจ๊ะสาวๆ สำหรับใครที่มีปัญหาด้านความรักนะคะ และต้องการจะปรึกษาความรักหรือว่าต้องการจะลงทะเบียนคอร์สออนไลน์นะคะ ก็แอดไลน์แอดไปที่ @ครูนุชดี้นะคะ @krunuddy นะคะครูนุชรอตอบ inbox ทุกคนอยู่ที่นั่นนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ